สวัสดีครับผมวันนี้มาต้มมาม่ารสต้มยำปลาหมึกแห้ง ครับ มันเขียวขึ้นมานะถอยไปก่อนถอยไปก่อน เอออย่าขึ้นไป อืมชอบกวนอยู่มันเหี่ยวนี่ ขันแดงเข้าปลาหมึกแห้งแช่น้ำไว้ก่อนครับผม ถอยมา ถอยมาแช่มันนิ่มๆก่อนครับ จะมีจอมป่วนนิดนึงนะเออลงมาลงมา ลงมา เออ ครับเดี๋ยวผมสิต้มมันสินุ่มแซ่บมากครับผมต้ม มาม่าใส่ปลาหมึกแห้งนี่ เดี๋ยวเห็ดต้มยำแบบเผ็ดๆพริกสดใบกะเพราหอมๆ บรรยากาศฝนตกทั้งวันครับใส่บ่ได้ทำกับข้าวกินอยู่บ้าน มาครับ หมึกที่แช่ไว้ใส่ลงไปเลยแต่นิ่มๆครับผม นิ่มๆอ่อนๆเลย แช่โดนอะไรแห้งสีนุ่มนวลครับผม ตอนนี้มี ขาอ่อนตะไคร้ครับผม แห้งลงไปเลย ใบมะกรูดหอมๆสีๆก็ได้ครับผม ต้น ผักชีเป็นต้นไปเลย ตัวหากมันแม่หั่นออก หากมันหายครับผม พริกใส่สุดท้ายครับกับ ใบกะเพราหอมๆ จังสีหอมเผ็ดแรง นี่ครับผม อาจจะน้ำซุปออกมาเข้มข้นแล้ว หอมตะไคร้หอมข่า ต้นผักชี ก็ต้องเติมนะครับผมมันเป็นบอก พวกหอมญี่ปุ่น ต้มให้มันเป็นคืนสภาพก่อนครับ ต้มไปมันก็สิออกมาเป็นแบบ ขอกับน้ำซุปแซ่บครับผม ใส่ก่อนเลย ใส่ผงปรุงรสบ้านเฮานิดหน่อยครับให้มันกลมกล่อม ต้มยำเราต้องรสจัดๆไว้ เป็นบะหมี่เราลงไปเลยครับผม เป็นแบบเหลืองๆงามมากเลย สีเหลืองสวยครับผม พริกสดเราลงไปเลยครับ ไปที่ต้มเอาเส้นแบบเหนียวนุ่มเลยครับผม ลองแซ่บมาก รสต้มยำปลาหมึกแห้ง หอมมาก ยอด ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปครับผม น้ำปลาครับผมต้มยำต้องมีน้ำปลาครับสะใจ หอมเจียวใส่พร้อม หอมดีครับ น้ำตาลสักช้อนครับผม มะนาวลงไป แล้วแบบเปรี้ยว ยำเส้นโดนมะนาวเนี่ยมันสิเหนียวนุ่มมากเลยนะครับผม พริกไทยหอมๆพริกไทย ครับผมน้ำแดงต้องนิดหน่อยแล้ว หอมมาก ปลาหมึกจะเหนียวนุ่มๆครับผม รับรองเปรี้ยวสะใจ หอมน้ำปลาไทยๆพร้อม เส้นแบบเกาหลีสุดๆ สุดท้ายครับลืมเกือบลืมครับโรยใบกะเพรา หอมม่วงหอมๆหน้าบ้านลงไป ลองสะใจครับ โอ้หอมกลิ่นกะเพรามากล่ะ หอมแรงมากเลย สวัสดีครับผม มาครับ ต้มมาม่า ปลาหมึกแห้ง รสต้มยำปลาหมึกแห้งครับผม เทน้ำซุปก่อน ซุปน้ำปลารสดีความแน่นี่ อืมพอดีเลย แซ่บมากครับผม พริกอ่อนๆนิ่มนวลดีมาก ยังสิมีเครื่องของ ใส่หอมเจียวลงไปแล้วก็มีพวกเป็นหอมของเกาหลีพร้อม เบิ่งปลาหมึกเขาสินุ่มบ่ อืมพอดี พอดีได้หยำ หอนเลย พอดีมีพัดลมซอยครับผม คำใหญ่ๆเลยครับคำแรก สีใส่เป็นต้นไปเลย ลองก่อน หอมคือหักเพื่อน ทดแทนหักเลยครับ คำใหญ่ๆก็พอได้ให้ มันหวานครับ รอสักครู่ เดี๋ยวรู้เลย ว่ามันลวกลิ้น แซ่บมากครับผมสูตรมาม่ามือแห้งบ่ได้ต้มโดนละ ต้มเฮ็ดสไตล์ต้มยำครับผม น้ำใสๆใส่พริกสดลงไป แซ่บมากที่ได้เลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เส้นเหนียวนุ่มมาก สุดยอด เติมปลาหมึกลงไปขาอ่อน สุดยอด หมึกแห้ง ต้มในรสต้มยำกุ้งทั้งแซ่บมากครับผม บอกเลย แล้วนี่เอาเส้นครับเส้นสุดยอด เผ็ดหอม เปรี้ยวพอดี มันแซ่บกว่าปลาหมึกสดนี่ครับ ก็ไปบอกกูตะไคร้ผมเก็บออกไปได้แล้ว จังบะเคียง เวลาสูตร ครับบรรยายเลย สุดยอด ตามใจครับผมลองเบิ่ง แม่นมาม่ารสบ่แซ่บจะแซ่บครับผม สะใจ ถือใบกะเพราทั้งแซ่บหอม ไอ้นุ่มแซ่บก็อยู่ในปลาหมึก ต้มนานๆอีกหน่อย แต่ปลาหมึกเขาก็ต้องฮู้ว่ามันเค็มขนาดไหนครับ อันนี้ปลาหมึกแบบเกรดดีครับบ่ค่อยเค็ม บ่เค็มเลยล่ะ แซ่บมาก เจียวหอมเจียวกระเทียมเจียวยังสุดยอด แล้วพริกเผ็ดมาก พริกสด เอาตัวกินเครื่องขางมันออก เผ็ด คือพริกสดยำไหนนี่แสบท้องตาบด้วยผม น้ำสุดยอด ปลาหมึกตบปลาหมึกพันนี่ครับผมมันต้มใส่มาม่าครับ มันสีแข็ง มันพอดีเลย นี่หนวดรุดออกมาแข็งจับ ไปพลอย สะใจมาก เผ็ดจัดใจ เป็นน้ำใสๆจริงๆเนี่ย อูฮาอูฮาครับบอกเลย ตั้งใจ มันโจได้ เอาไปนะครับผมหมูกไหลเผ็ด เผ็ดรุนแรงมาก จากมาเองครับผม สุดยอด นะครับผมสวัสดีครับ